สองพันยี่สิบสาม นะครับ คิดว่าตอนนี้เราสร้างฐานลูกค้าได้แล้วละที่รู้จักเริ่มรู้จักแบรนด์แล้วละกุมภาเนี่ยเราจะ launch ตัวที่ผมทำ study มาตั้งแต่ สองพันสิบหก
โอ้ค่ะ
ครับ ซึ่งซึ่งนานมาก
แอบ spoil ได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
จริงๆ มันเป็น antioxidants นั่นแหละครับเป็นสารอนุมูลที่ที่เรารู้จักอยู่แล้ว
เป็น โอเคค่ะ
แต่ว่าพอเราเข้าไปศึกษาลึกจริง ๆ มันเรื่องมีของค่า bioavailability ก็คือค่าการดูดซึม มี concentration เข้ามาเกี่ยวข้อง พอเรารู้ว่าอาหารเสริมมันเลือกความเข้มข้นได้เนาะ เวลาเราสั่งจาก supplier ต่างประเทศ แม้แต่มันเป็นชื่อเดียวกัน เราก็เลยอยากจะทำ high strength คือ high dose effective dose เราก็เอา King and Queen ของ antioxidants ที่อยู่ เราก็ดูตั้งแต่ว่าเวลาทำงานวิจัยมาไล่ตั้งแต่หนังกำพร้าเลยเนาะว่ามีตัวไหนช่วยได้บ้าง แล้วก็ในเรื่องของจากข้างในมาถึงสู่ข้างนอกเนี่ยมันจะต้องใช้ supplement อะไร เพราะฉะนั้นก็จริงๆก็แอบ spoil ได้ชื่อแบรนด์ว่า FAR Royal Plus นะครับก็จะเป็นตัวซีรีส์แรกเลยดีกว่า